สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในวิชา สร้างเสริมประสบการณ์ หน่วย โรงเรียนแสนรัก ในระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของโรงเรียนนะคะ แต่เอ๊ะ ทำไมเด็กๆต้องมีโรงเรียน มาโรงเรียนทำไมกันคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และไปช่วยคุณครูอ้อมหาคำตอบกันด้วยนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับเด็กๆหรือนักเรียนนั่นเองค่ะ การมาเรียนหนังสือเด็กๆไม่ได้มาเรียนหนังสือเพียงคนเดียวค่ะ แต่เด็กๆยังมีเพื่อนๆมาร่วมเรียนกับเด็กๆด้วยนะคะ ทำให้การเรียนรู้ของเด็กๆมีความสุขมากขึ้น และก็สนุกมากขึ้นด้วยนะคะเด็กๆ มาโรงเรียนนะคะ เด็กๆไม่ได้มาเรียนกับครูอ้อมเพียงคนเดียวค่ะ แต่เด็กๆก็ยังได้เรียนรู้กับคุณครูท่านอื่นด้วยนะคะ เช่น การเรียนรู้วิชาศิลปะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปั้นดินน้ำมัน การระบายสี เพราะจะทำให้เด็กๆนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงขึ้นตามวัยด้วยนะคะ การเรียนรู้วิชาพละศึกษา เด็กๆยังสามารถ วิ่ง เดินตามคำสั่งที่คุณครูบอกได้ และเด็กๆก็จะแข็งแรงขึ้นตามวัยด้วยค่ะ การเรียนรู้วิชาดนตรี เด็กๆก็จะได้ร้องเพลง ได้เต้น ประกอบเพลงด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆก็จะมีความสุข คุณครูที่สอนก็มีความสุขเช่นกันค่ะ และเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับในชีวิตประจำวัน เช่น คุณครูก็จะอบรมให้เด็กๆเป็นคนดี มีระเบียบวินัย รู้จักการรอคอย และถ้าเด็กๆทำตามคำสั่งหรือคำสอนของคุณครูได้ เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะ การมาโรงเรียนนะคะ ไม่ได้มาเรียนหนังสืออย่างเดียว เด็กๆยังสามารถทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนๆได้ เช่น การรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับเพื่อนๆ เด็กๆยังสามารถเก็บภาชนะต่างๆ ตามที่คุณครูสอนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และการนอนหลับพักผ่อนตอนกลางวันร่วมกับเพื่อนๆ เด็กๆบางคนก็สามารถพับที่นอนตามที่คุณครูสอนได้ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ และ การเล่นเครื่องเล่น ของโรงเรียน เด็กๆทุกคนน่ารัก เวลาเล่นของเล่น เด็กๆจะทำตามข้อตกลงทุกครั้งก่อนออกมาเล่นค่ะ เด็กๆคะ โรงเรียนมีความสำคัญคือ โรงเรียนเป็นสถานที่ศึกษา ที่ใช้ในการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น อ่านหนังสือ เขียนหนังสือ ระบายสี เล่นของเล่นตามมุมต่างๆ เด็กๆมาโรงเรียนมีความสุข ได้มาเจอคุณครู และได้มาเจอเพื่อนๆ และได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมกันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัด หนังสือ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน้าที่ 13 คำสั่ง ให้นักเรียนวาดภาพต่อเติม สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เด็กๆ คะ ใบงานของเด็กๆ หรือหนังสือ จะมีแค่รูปภาพ โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะมาวาดภาพต่อเติมสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆดูที่ด้านบนนะคะ คุณครูก็จะเพิ่มก้อนเมฆลงไปค่ะ ทำให้โรงเรียนของเราสดใสขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะวาดภาพเด็กๆลงไปค่ะ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ของเล่นที่เด็กๆชอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ โรงเรียนของครูอ้อม สวยงามขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็อย่าลืมวาดภาพต่อเติม และระบายสีให้สวยด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ